สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับช่างแล็กอีกเช่นเคยและพวกทีมงานช่างแล็กนะครับ ตอนนี้เราจะพามารีวิวรถซุปเปอร์คับนะครับ ไปสอบถามช่างแล็กกันเลย
สวัสดีครับ ผมแล็กราชบุรีนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูรถอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นดีมซุปเปอร์คัพนะครับ เป็นลูก 56 มิลไม่ชักนะครับ เรือนเป็นเรือน CB ไม่ล้วงปากนะครับ นี่ครับตัวเรือน
แล้วก็มีอะไรอีก
ตัวนี้ไม่เน้นอะไรมากครับ จัดทรงเตี้ยๆแล้วก็ปาดเบาะผ้าเอก
สเตอร์เท่าไหร่
สเตอร์เป็น ตัวนี้เป็น 14 28 นะครับ
โช้คของอะไร
ตัวนี้ลูกค้าเขาจัดส่งมา
อ๋อลูกค้าจะส่งมา
ครับผม
คันนี้ก็มีแค่นี้แล้วก็มีคลัตช์มือ
ครับผม
โอเค ฝากผลงานอะไรไหมครับ
ขอ ฝากเพจแล็กอะไรซิ่งแล้วก็เฟซแล็กราชบุรีด้วยนะครับ
โอเคครับ วันนี้ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ